บุญกับแก้วตาป้าแก้วกับเนี่ย อันนั้นก็มันนั่นหน่อยยาวๆแล้วหน่อย
เครื่องตัดหญ้า แกะออกก่อน
นะ
ไอ้กล่องมันกลางๆนี่งอๆเดี๋ยวพอ แกะตัวนี้ก่อน กลางๆนี่งอฮัก
ควายจริงวะโอ้ย
ฮะ
กินควายก็ว่าจริงวะ
จิ้นควาย
หัวมันกินควายแก่ๆ
มันมีงัวกับควาย หัวข้างเดียวข้างเดิมนะ มีดบ่คมอยู่เลยเนาะ
เปลี่ยนใหม่ แหล่งชุดเปลี่ยนใหม่
ตายแล้วจะคุ้ม โลกึ่ง 240
โอ้ยเปลี่ยนใหม่ จักหมอเข้า
มันจะเครื่องตัดหญ้าน่ะ240นะ
ฮะ
เดี๋ยวคนเดี๋ยวเข้าใจผิด
หลานจ่าย ทำหลานจ่าย ผม เป็นนะ ตกลง
โอ้โหเกิด นะ
เป็นหลานใจเนาะ
หมอ เป็น
เอา
การให้วุ่นวายก็ละ
เอา เอามาจ้ะ แม่มันก็ไม่อุ้มหลานจ้ะ นั่นมันก็เป็นบางเข้าเรื่องนี้ มันไม่หาปลา มันไปนี้แหละ
เริ่มได้โอกาส ก็ได้
ขาว ป่า ป่าไปใช้
โอ้ปวด สอง ต้องใส่ น็อต สายสบาย แฮนด์จัง
แต่ว่ามันคือหมูจะมันคือสามนี่แต่ว่า หันใจเสี่ยงแล้วแล้วก็ซื้อมา
หัว เครื่อง ยนต์
สองตัวแล้วก็จากละหามาแต่ว่า ตัวใส่ที่แพงดี
บุกเอ็น เอ็น
ที่ ไปเอาที่นมถึงหาก็จะได้ไป
ได้ ใบมีดตัด
ที่แน่มัน
คู่มือ
มันยังล้ำยังล้ำแต่ว่าไปแดงรับไม่ได้ไม่ หน่วยนักอะ
โอเค เป็น
เราได้ยินมันหวาน
ฐานเล็ก
ส่งตัว
เป็นฐานเล็กโอเคนี่นะ
เรา
จุดก่อนเป็นฐานเล็กในฐานเล็กมันเป็นอย่างนั้นนี่ ห้องดีอ่ะนี่ นั่นห้าม ถ้าก้นมันเป็นเนี่ยฐานกาวนี่มันหมด
นั่นมันเป็นเล็ก
ใช่